สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า มีใครบางคนอยากจะขอโทษคุณ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ทีม เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ทีมค่ะ หนึ่งนะคะ ทุกวันนี้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต คุณคือ The Empress คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนที่หล่อ คนที่เขาอยากจะขอโทษคุณเนี่ย บุคคลคนนี้ ทำงานรับราชการ บุคคลคนนี้ทำงานรับราชการ เป็นหัวหน้างาน คนคนนี้รับราชการเป็นหัวหน้างาน อาจจะเป็นทนายความผู้พิพากษา เป็นสองใบเนี้ยเป็นครูบาอาจารย์ เป็นระดับครูบาอาจารย์ คนที่ เป็นระดับครูบาอาจารย์คนที่มีวิชาการความรู้ดีเด่น รวมไปถึง มีมีเป็นครูบาอาจารย์นะ สองใบเนี้ยจะเป็นข้าราชการครูบาอาจารย์ แล้วก็ มีเป็นพวกนักเลงด้วยอ่ะ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับสีเทาๆอ่ะ คนที่ทำงานในคลับในบาร์ คนที่ทำงานในผับในบาร์ คนที่ มีงานทำเกี่ยวกับ คนที่ทำงานผิดกฎหมายอ่ะ พวกบ่อนการพนัน ขายเหล้าขายเบียร์ คนที่ขายพวกเครื่องประดับ ข้าราชการครูบาอาจารย์ คนที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างจะมั่นคง แปลกตรงที่ว่าคนที่อยากจะขอโทษคุณเนี่ย เป็นคนที่มีการศึกษาค่อนข้างดี คนคนนี้อาจจะรับราชการ เป็นผู้พิพากษา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักโหราศาสตร์ได้ นักบวชนักเทศน์ได้ เป็นข้าราชการครูบาอาจารย์ นักโหราศาสตร์ ครูบาอาจารย์ นักบวชนักเทศน์ ผู้สอนศาสนา เป็นหมอดูได้ เป็นพระ เป็นพระ เป็นหมอดู เป็นคนขายเหล้า เป็นคนขายเครื่องประดับได้ คนเหล่านี้เขามองว่า คุณ แบบมีออร่าเจิดจรัสมากเลยอ่ะ คุณเปล่งประกายแบบยิบยับยิบระยิบระยับเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่เปล่งประกายนะ คุณแบบมีออร่าเปล่งประกายระยิบระยับอ่ะ คุณเป็นคนที่ แบบมีทั้งความสวยงามและสติปัญญา แล้วคุณเป็นคนที่ แบบฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะ แต่คุณก็ยังมีความเป็นเด็กในตัว เหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีความพยายามในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความพยายามสูงมาก คุณมีจิตใจที่กล้าหาญเข้มแข็ง คุณมีความน่ารักในตัว มีความเป็นเด็กในตัว คุณเป็นคนที่คุยเก่งพูดเก่ง คุณสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต คุณดูแบบดูเป็นราชินีแล้วก็สวยมากเนี่ย เป็นราชินีที่มีความงดงาม เนี่ยใบแรกเลยมีราเป็นราชินีที่มีความสวยงามและประสบความสำเร็จ คือคุณน่ะประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อคุณประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย คนที่อยากจะขอโทษคุณมากที่สุดก็เป็นระดับข้าราชการทนายความครูบาอาจารย์ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกค่ะ นั่นคือว่าคุณอะมีมีออร่า คุณมีความสง่างามในตัวค่ะ ทีมที่สองค่ะ ราชินีถ้วย ราชินี Queen of Cup Queen of Wands Princess of Pentacles The Lover ราชินีเหรียญ เป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน เนี่ยเป็นผู้เป็นอันนี้แม่บ้านแม่เรือน เป็นผู้หญิงทำงานเก่ง เป็นเด็กที่รู้จักอดออม เป็นคนที่หน้าตาสวย เป็นผู้หญิงที่รวย คือคุณอะครบเครื่องเลย คุณเรียบร้อยอ่อนหวาน คุณทำงานเก่ง คุณขยันทำมาหากิน เก็บเล็กผสมน้อย คุณเป็นคนสวยมีเสน่ห์ คุณขยันทำมาหากินจนร่ำจนรวย จากที่เคยยากจนเนี่ย คุณทำงานหนักจนคุณรวย คนที่อยากจะมาขอโทษคุณเนี่ย เขาน่าจะเห็นว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินจนรวยอ่ะ ดาวอังคารค่ะ หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า โอ้ ช่าง ทหาร ตำรวจ ใบแรกเลยนะ ในช่างใหญ่ ในช่างใหญ่ ทหาร ตำรวจ พ่อครัว หมอห้องฉุกเฉิน ใบแรกเนี่ยได้หลายอาชีพเลยนะ ในช่างใหญ่ เป็นดาวอังคาร ดาวอังคารก็คือดาวแห่งนักรบ เป็นหมอถือมีดได้ เป็นคนที่ทำงานด้วยความยากลำบากและก็อุตสาหะ คนที่อยากจะมาขอโทษคุณเนี่ยอาจจะเป็นหมอที่ทำงานในห้องฉุกเฉิน เป็นคนที่ว่าคุณน่ะเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งด้วย แล้วตอนนี้เหมือนเขาอาจจะแบบ อ่า ไม่ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับคุณเท่าไหร่ คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับคุณเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะ เอ่อ เป็น เป็นข้าราชการ เป็นทหาร ตำรวจ เป็นคนที่ในงานที่เขาทำเนี่ยนะ จะต้องมีอุปกรณ์อยู่ในมืออะ คือคนคนนี้ในงานที่เขาต้องปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมะนะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาจะต้องทำงานโดยมีเครื่องมือประจำตัว งานที่เขาทำอ่ะ มันจะต้องมีอุปกรณ์ที่เขาใช้อ่ะ คนคนนี้เขาเวลาเขาทำงานมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่เขาใช้อ่ะ มีด ปืน อะไรแบบนี้ ไขควงอ่ะ เหมือนกับว่าคนที่อยากจะขอโทษคุณในตอนเนี้ย อาจจะเป็น อ่า ทหาร ตำรวจเนี่ยมีปืน ทหาร ตำรวจ พ่อครัว ช่าง ช่างไฟ ช่างแอร์ หมอผ่าตัด หมอผ่าตัดถือมีด พ่อครัวก็ถือมีด คือคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออยู่กับตัว แล้วใบเนี้ยมันแปลกมากเลยนะ ใบเนี้ยจะเป็นพวกขายเครื่องรางของขลังนะ เออ ขายพระ เป็นคนที่แบบเหมือน เออเจ้าเล่ห์หน่อยอ่ะ เป็นคนที่อาจจะทำงานที่เทาๆอ่ะ อาจจะเป็นพวกแบบขายหวยใต้ดิน พวกบ่อนการพนัน แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนจะทำงานที่มันผิดกฎหมายอ่ะ ขายพวกไอ้เนี่ยพระ เป็นคนที่อาจจะทำงานที่ผิดกฎหมายอ่ะเป็น ตำรวจสีเทาตำรวจมาเฟีย ค้าขายของเก่าวัตถุโบราณ ค้าขายของเก่าวัตถุโบราณพระเก่าๆแจกันราชวงศ์เหม็ง ส่วนใบนี้จะเป็นคนต่างชาติเออมีคนต่างชาติที่ อยากจะขอโทษคุณ เป็นคนต่างชาติต่างภาษานะ แล้วก็มีเป็นอันเนี้ยจะเป็นพวก ร่างทรงหมอดูพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ร่างทรงหมอดูพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ คนต่างชาติพวกขายของขลัง พวกที่ทำงานโดยต้องมี อุปกรณ์ประจำตัวเป็นงานที่ต้องมีอุปกรณ์อะตำรวจทหาร หมอผ่าตัดห้องฉุกเฉิน พ่อครัว ช่างอะไรแบบเนี้ย เขาเห็นว่าคุณเนี่ย เป็นพลังของเพศแม่หมดเลย สาวสาวสวยที่เรียบร้อย Queen of Cup แม่บ้านแม่เรือน Working Woman ผู้หญิงที่สวยงามผู้หญิงที่ทำงานเก่ง เด็กที่ขยันทำงาน คนรักที่น่ารัก สาวงาม ที่รวยมาก สวยและรวยมาก สวยและรวยมากมีเสน่ห์สวยและรวยมากมีเสน่ห์ คนที่อยากจะขอโทษคุณเนี่ยน่าจะเป็น เพศตรงข้ามที่ ตกหลุมรักคุณ คนที่อยากจะขอโทษคุณเนี่ยน่าจะเป็นเพศตรงข้ามที่ตกหลุมรักคุณอาจจะเป็นช่างซ่อมรถช่างแอร์หมอห้องผ่าตัด คนขายพระเครื่อง หมอดูคนต่างชาติ คุณ คุณเป็นผู้หญิงแน่นอนคุณน่ะ เนี่ย คุณสวยอ่ะมีคนมารักแล้วคุณก็สวยแล้วก็มีตังค์ คุณเป็นคนที่ขยันใบเนี้ยคือคุณเป็นคนขยันทำงาน เรามาดูทีมที่สามกันค่ะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ เป็นพลังของ ผู้ชาย คุณเป็นผู้ชายที่รวยรวย คิดมาก เป็นนักวางแผน คุณอาจจะเป็นคนที่เคยไปทำงานต่างประเทศมาก่อน หรือคุณไม่ คุณอาจจะเป็นนักเรียนนอก เรียนจบต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย คุณเป็นคนที่มีวิชาการความรู้ดีมาก เป็นคุณเป็นคนที่แบบ มีความรู้สูงอ่ะ คุณอาจจะเคยเรียนเมืองนอก คุณอาจจะเคยไปเรียนต่างประเทศ คุณเคย คุณอาจจะเคยไปทำงานเมืองนอก คุณเป็นคนที่มีวิชาการความรู้ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่ง คนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นต้นเหตุทำให้คุณน่ะเครียด แต่คุณน่ะมีสติปัญญาทางธรรม นี่คือราศีธาตุดินหมดเลย พฤษภ มังกร กัน เนี่ย พฤษภ เป็นผู้ชายราศีพฤษภ แพะภูเขาผู้ชายราศีมังกร แล้วก็ราศีกัน คุณเป็นชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันมังกร ขึ้นครบเลยเนี่ย คุณเป็นชาวราศีธาตุดิน คุณอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีกัน คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่มีคนน่ะ เห็นบาดาบมันพุ่งมาจากฟ้า ปักคุณทั้งสองสามเล่มเนี่ย เหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่มีวิชาการความรู้ดี คุณเป็นคนฉลาด มีคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้งคุณ แต่คุณใช้สติปัญญาเนี่ยตั้งใจทำงาน จน จนผู้คนเนี่ยยอมรับเลยว่า คุณเป็นคนดีที่มีคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้ง คุณเป็นคนที่ เก่ง เป็นคนดีด้วยนะ แล้วก็เป็นคนรวยด้วย แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ่อ เป็นคนดี เป็นคนรวย อันนี้คือเป็นคนหน้าตาดี ทีมที่สามเนี่ย เป็นพลังงานเพศชายค่ะ เนี่ยผู้ชายหมดเลยเห็นปะ ไม่มีผู้หญิงขึ้นเลย นี่ก็ผู้ชาย ผู้ชาย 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 ผู้ชายหมดเลย เป็นพลังงานเพศชาย ไม่มีผู้หญิงขึ้นเลย คุณเป็นคนที่หน้าตาดีอ่ะ เนี่ย เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ คนที่อยากจะขอโทษคุณมากที่สุดเนี่ย คนที่อยากจะขอโทษคุณมากที่สุดเนี่ย เป็นสาวสวย อาจจะเคยเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้นะ ใบเนี้ย เป็นผู้หญิงหน้าตาดี เมียเก่า แฟนเก่า คนที่อยากจะขอโทษคุณมากที่สุดเลยอะ เนี่ย เมียเก่า แฟนเก่า เป็นผู้หญิงหน้าตาดี เนี่ย อสูรแอบดู คนแก่ พวกครูบาอาจารย์หมอดู คนที่อยากจะขอโทษคุณมากที่สุดอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง แฟนเก่า อันดับสองเนี่ย คนที่แต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสี แฟนเก่า คนที่แต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสี ญาติผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์หมอดู ครูบาอาจารย์ หมอดู ข้าราชการ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่คนที่ทำอาชีพทางด้านครูบาอาจารย์ รับราชการ หมอดู พระ ได้นะ ครูบาอาจารย์ หมอดู พระ คนแก่ คนแก่ คนแก่ต้นตระกูล ศัตรู เมียเก่า เมียเก่า ศัตรู ญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ครูบาอาจารย์ร่างทรง หมอดู พระสงฆ์ คุณพิสูจน์ตัวเองแล้วไงว่าคุณเนี่ย เป็นผู้ที่มีสติปัญญาทางธรรม แล้วก็ ขยันทำมาหากิน แล้วคุณก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์อ่ะ ก็เลยโดนคนกลั่นแกล้งใส่ร้าย สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะทีมสุดท้ายค่ะ ทีมสุดท้าย กองเนี้ยเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง คุณอาจจะเป็นผู้ชาย คุณอาจจะเป็นกระเทย คุณอาจจะเป็นเกย์ คุณอาจจะเป็น เป็นได้ทั้งชายและหญิง พลังเลขหกมาหมดเลย หก หก เจ็ด เพื่อนเก่าศัตรูเก่าอยากจะขอโทษคุณ แฟนเก่าค่ะ ใบแรกเนี่ย คนที่อยากจะเอ่ยปากขอโทษคุณเนี่ยนะ คนคนนี้ เนี่ย เป็นคนที่ เคยเอาเงินคุณไป เพื่อนเก่าแฟนเก่าคุณ เป็นคนที่คุณเคยทะเลาะด้วย ทุกวันนี้คุณก็เลิกคบกับเขาไปแล้ว แต่คุณน่ะยังรักเขาอยู่และอยากจะกลับมาคืนดีกัน บุคคลคนนี้เนี่ยนะ เป็นคนที่คุณน่ะเคยให้เงินเขายืม คนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะเคยให้เงินเขายืม คุณมีความรักมีความผูกพัน เคยทะเลาะกันนะ แต่คุณน่ะอยากจะให้เขาเนี่ยย้ายกลับมาอยู่กับคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยยังคิดถึงเขาอยู่ ถึงจะมีแฟนใหม่ แต่ก็สู้แฟนเก่าไม่ได้ ถึงจะมี คนใหม่มาเสนอตัวให้คุณ แต่คุณก็รักคนเก่ามากกว่า ปัจจุบันเนี้ยคุณอะเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว มีคนมารักมาชอบเยอะแยะเลย แต่คุณก็ยังรักคนเก่า ไพ่ใบแรกเนี่ยหมายถึงแฟนเก่าคนรักเก่านะ คนที่อยากจะขอโทษคุณมากที่สุดก็คือแฟนเก่าคนรักเก่า ถึงเขาจะเอาเงินคุณไปเยอะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ อันเนี้ยแฟนเก่าคนรักเก่า คนที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ได้หมดเลย คนที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกประเภท ทีวี ตู้เย็น หม้อหุงข้าว กาต้มน้ำ ขายโทรศัพท์มือถือ ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หมอดูร่างทรง นักโบราณคดี หมอผี หมอดู หมอผี ครูบาอาจารย์ ร่างทรง ผู้พิพากษา ครูสอนประวัติศาสตร์ ใบเนี้ยได้หลายอาชีพเลยนะ ใบเนี้ย ใบเนี้ย ข้าราชการ ครูบาอาจารย์ ใบเนี้ยจะได้หลายอาชีพ เน้นไปทางอาชีพที่มีคนนับถือเยอะ เป็นข้าราชการ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้พิพากษา เป็นทนายความ เป็นครูสอนศาสนา เป็นครูสอนศาสนา เป็นหมอดู เป็นพระสงฆ์ เป็นร่างทรงได้ ใบเนี้ยจะเป็นพวกหมอผี นักโบราณคดี พวกขายเครื่องรางของขลัง พวกขายเครื่องรางของขลัง พวกหมอผี ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ขายมือถือ อันนี้เป็นพวกแฟนเก่า คนรักเก่า มีหมอผีหมอดู ผู้พิพากษาครูบาอาจารย์ คุณอาจจะเคยทะเลาะกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วเขาอาจจะอยากขอโทษคุณก็ได้ นะคะ คนที่อยากจะขอโทษคุณน่ะก็เนี่ย แฟนเก่าเพื่อนเก่า แฟนเก่าเพื่อนเก่าคนที่คุณเคยมีปัญหาขัดแย้งอ่ะ ตัวคุณเองคุณก็เต็มใจที่จะ ให้อภัยเขานะ คุณน่ะเต็มใจที่จะให้อภัย สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ